สวัสดีครับทักทายสบายดีย่ามเช้าๆอีกคือเก่าครับผมพี่น้องคนส่องป่าสุขุทุกคน ทั้งไทยลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศละพี่น้องพอกันคือเก่ากับคนส่องป่าหมื้อนี้ พอกันวันที่ยี่สิบหกเมษายนพี่น้อง เดินป่าหาล่าเห็ดคือเก่าละพี่น้องมาลุ้นน้ำกันว่าสิเป็นเห็ดหยัง พอกันย่ามเช้าๆคือเก่าพี่น้อง กับยายเกดคนเดิม
สวัสดีค่ะ มามามาลุ่นมันนี่ค่ะ
หามาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
เต็มตาบ่
ที่เต็มบ่อตามื้อนี้
คิดว่าบ่อยู่แหละ <laughs>
แม่นบ่ยายเกด ตอนนี้ยายเกดพอแล้วพี่น้องเป็นเห็ดบดดินเด้อพี่น้อง
เอ้ย ดอกหลง
ดอกหลงเขา
งามเนาะเหงาพุ่น
อ่าให้ เอฟ ซี เบิ่งคักๆแหน่บางคนบางท่านเพิ่นบ่ฮู้ไอ้เห็ดบดดิน
นี่
นี่ลักษณะพี่น้องใต้กีบดอก
มันสิบ่เหลือง
หลังดอก เอาหลังดอกเบิ่งหลังดอก
นั่น
เป็นสีน้ำตาลเป็นแตกๆนี่ล่ะพี่น้องเห็ดบดดิน เอาหาคักเบิ่งยายเกด
นี่นี่ เห็นบ่งามเด้
โอ้นองามนอมันดอกเรือเขา
เออ ดอกมันขึ้นใหม่ทีละนี่
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ย
โอ้มันเกือบเหยียบ
เกือบเกือบเหยียบเนาะ
ดอกซ้ำนี่พอดีแกงพี่น้อง
เออ พี่
ได้ละ โอ้ตัวนี้เป็นเหงาเลย
อืม
อนุญาตแผ่นกล่องเงาพี่น้อง
โอ้ยขันฝนตกมาใส่เนาะ
อืม ดินเริ่มแห้ง เอ็กซ์ได้เก็บหอดมือได้ดอกพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ฝนบ่ค่อยตก ดินเริ่มแห้งแล้ว ก็รอลุ้นติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้อง เฮ็ดเกตพอเรื่อยๆโอ้ดอกงามแห้งเนาะ
อืมดอกงามมือนี่
ดอกพอดีแกงเลย
ได้ละอุ้ย โอ้ยหมกดี ข้างหลังนี่เป็นเงาบักงาม
อืมตัวนี้ก็งาม
อืม ออกหลีปานนี้ยังเห็นเนาะหุ่นขา
บางคนบางท่านว่าสิเป็นเห็ดเบื่อบ่เบื่อพี่น้องกินได้อยู่แต่ว่าต้องเบิ่งลักษณะให้มันคือกันกับคนส่องป่ากับยายเกดเก็บเด้อพี่น้องค่อยกิน พอเรื่อยบ่
พอเลือกอยู่ได้
เนาะลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้องเต็มตายายเกดบ่มื้อนี้งามๆพี่น้อง
หลีอยู่อุ้มอู้จีหน่อยก็มีบังเด้อ นะ
แสดงว่ามันขึ้นใหม่เรื่อยได้เห็ด
มันขึ้นเรื่อยๆได้เฮ็ดนี่
เออเห็ดบ่หยุด
อุ้มได้สู้แล้วเอาเลยเด่น
เอาเลย พ่อไว้ยายเกด
พ่อพ่ออุ้ยขาเป็นขาเลยมือมองนี่
ขาเป็นขาอีกแล้ว
อุ้ยตีนเหยียบ
<laughs> ขาเป็นขาอีกแล้วพี่น้อง
ขาเป็นขาเลยอันอุ้ยบางแน่เหยียบลงพี่
อุ้ยบ่มันเหยียบแล้วบ่นั่น มันอยู่ใต้ตองสะแบงคนบ่เห็น
นี่ แม่น ตัวนี้เหยียบ
นี่เด้อพี่น้อง
บ้านี่บ่เหยียบหรอกตัวนี้
นั่นดอกงามๆนี่ลักษณะเห็ดบดดินพี่น้อง
เฮ้ย เป้
อุ้ยเนาะ
ยขา <laughs> ตรงนี้ ใช่ล่ะ บางทีล่ะพุ่น
อู้เนาะ
จดหน่อยเอาไว้เนาะ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องความงามมัน
พุ่นอุ้ยบางแน่พุ่น แม่นเบิดนี่
ดอกน้อยอย่าไปวนมัน
อือ พกไว้ดอกหน่อย
อืมเดี๋ยวค่อยมาเอา แสดงว่าออกไปเรื่อยๆ
อือ
นั่นตัวเหยียบแปรเลยนั่น
แปลว่าบ่แปลแล้วเว้ยเหงาบ่ใหญ่
อืม
อยู่เลิกแห้ง
อืม
ตองหนาเนาะ
ใบตองหนา
โอ้ยขาเป็นขา
ออกตามหมสะแบงพี่น้อง
ไหนเด้อ ไปละ
ตามหมสะแบงที่มันเคยออกล่ะถ้าหมสะแบงบ่เคยออกก็บ่ออก
พี่
โอ้นั่น
กีหน่อยก็มีคือกันโอ้ยพกไว้กีหน่อยมองแน่
โอ้ยเนี่ย
โอ้ย ของแท้พี่น้องเลย
สุดยอดเด้อพี่น้องนี่
<laughs>
แกงนี่โอ้ยยำเปรี้ยวกรุบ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 รสหวาน
พี่
ใส่ผักติ๋วซีหลายๆจักหน่อย
กูกิน กีหน่อยก็หลายเด้อเว้ย
หาดีๆ น้องแม่พี่น้องอยู่ใต้ท้องสะแบง หาใหญ่ดอกงามขนาดได้นี่
โอ้ยปุ่น
อืม ยันแต่ย่างเหยียบแล้วมันใบตองหนา พี่หารอทัวร์ลงข้างล่างพี่ พี่ลงทางพี่ แถวมันเคยออกทุกปี พี่น้องมาหาเห็ดหลายหลายพี่น้องเลย
นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกู
งามเนาะ
งามงามงาม
เสียงดังบ่ได้พี่น้องเลย
เอาลีลาบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยคนหาหลายแห้ง นั่นล่ะเบิดแล้วบ่
พี่จุ่มเดียว
นี่นี่นั่นนั่นมันไปเหยียบแล้วบ่
โอ้ย บ่บ่สิโอ้ย
เนี่ยพี่น้อง
นี่
งามงามเลยพุ่น
งามเลย
เอาสาวเป็นสาวยายเกดบาดนี่ ลีลาบ่ได้พี่น้อง
บ่ต้องห่วงเด้อยายเกดเก็บเห็ดนี่
คนหาเห็ดหลายคักมื้อนี้พูนเงานึง
ไปโอ้ยเห็นอยู่
เห็นบ่พุ่น
ดอกงามเนาะ โอ้ย ขาเป็นขาเลย
ขาเป็นขาอีกแล้วว่าดีเด็ด ว่าดีเด็ดยายเกด
พอเฮ็ดไทยแขกกันไร
มาพอเห็ดพี่น้องเขาก็มาหาคือกัน หลายคนคักพี่น้องเสียงห้องกันแซวอยู่ <coughs> เห็ดก็เริ่มสิลอยร้อยแล้วล่ะพี่น้องฝนบ่ตก ดินเริ่มแห้ง เห็ดพ่อละโงกดอกเดียวพี่น้อง
มองละดอกก็สิได้หลายไปเองตัว
มองละดอก ตอนนี้ก็เริ่มมันมาแหน่ทั้งเห็ดบดดินก็ได้หลายเติบ
เว้ย เนี่ยเฮ็ดอันนี้เริ่มบอก
เห็ดดอกเริ่มบอกเนาะ
อืม
<coughs> โอ้นี่เห็ดดอกเกดมันแต่ว่ามันหมดจอมัน
เอาปะแข็งอยู่เด้ล่ะ
เอานี่ไหม เอาอยู่บ่
เอา คน
หลายอยู่พี่
จุ่มหน่อยมันก็มีเท่าไหร่ เนี่ยโอ้
อืม
สิได้พามันมาแล้วป่ะนี่
พี่น้องเห็ดผึ่งเลือดหรือว่าเห็ดผึ่งขาลายพี่น้อง
โอ้ยมึงเนี่ย
ออกเป็นเงาเลย
เงาหนึ่ง ฮะ
มักออกแห้งๆได้เพิ่นนี่
อืมพูนพี่น้องเอ้ยเงาเดียว
โอ้
สี่ดอก
สี่ดอก
นี่แม่มัน
ตัวนี้มันโดนแดด
เออ
มันบริเทาได้มันโดนแดดมันเลยเป็นสีนี่ โอ้ยางงาม
สารพัดเฮ็ดละมื้อนี้
เอาหมานสารพัดเฮ็ดอยู่พี่น้อง พี่น้องพออีกแล้วพี่น้องงามๆพี่น้อง
เป็นหมูเลยป๊าดพุ่น
เป็นหมูเลยบานนี้ครับผม
ทางในไหมเนาะ
อืม เด้อพี่น้องพี่
แค่นกล่องเลย
พุ่นพี่เกดไปมุมพุ่น
นักแห้งเลยว่าเก็บเห็ด เบ้ย
ดอกเริ่มเต็มที่แล้วพี่น้องเห็ดบดดิน
น่ะสุดยอดเลย
ดอกพอดีแกงเลย
เออ
ก็บ่ถือว่าเถา ไปเด้อซอยกล่องก่อน
เออคุณโอ้ยงามงาม
โอ้นี่แต่ดอกงามๆเอ้าส่งมันอยู่พี่น้องมื้อนี้ ถึงสิเป็นเห็ดเริ่มเริ่มเริ่มถอยแล้วพี่น้องแต่ก็ยังพอได้อยู่
ถือว่าพ่อเถาได้นี่
บ่เถาบ่เถา
พอดีแกง
พอดีแกง
เบิดไป
เบิดฟังนี่ ย่างฟังนั่น
ไป
อ้าวนี่งามๆ
โอ้ย ปวดเลยเลย
เบิ่งลักษณะไต่ทองดอกพี่น้อง
หลังดอกมันสิแตก
หลังดอก นี่คือเห็ดบดดินกินได้พี่น้องรสชาติดีแซ่บ ฮะเบิดบอก
เบิด
เอาละโงกสองดอกแพ็คคู่
ไปหาใหม่
อีกดอกบานพี่น้อง
แต่เราผัดเห็ดอีหลีตัวมันนี่
ยังออกบ่ทันหลายละโงกนี่
เออ
ออกเล็กๆหน่อยๆยังบ่ทันบูมบ่ทันเต็มที ก็รอติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง ความชื้นบ่ทันพอคือเนาะ
อืม
มันก็เอาแน่บ่ได้เว้ากับเฮ็ดมันก็อาศัยสภาพอากาศเห็นบ่ยายเกต
เฮ็ดเพิ่งซีเมนต์พี่น้อง
โอ้เห็นอยู่ โอ้ดอกงามเนาะ
อืมดอกงามแห้ง
อุ้ยสารพัดเห็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้
ผึ้งขมิ้น หลากหลายเห็ดพี่น้องมื้อนี้ ตายายเกตเริ่มตื่นขึ้นมาเรื่อยแล้วพี่น้อง รอลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องสิเต็มบ่อตายายเกต กับพอหลากหลายเห็ดอยู่พี่น้องมื้อนี้ รวมเดินทางน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าสิถ่ายคลิปพุ่นละพี่น้องพี่น้องผึ้งแดงอีกชนิดหนึ่ง
ผึ่งแดงล้างแตก
หลังแตกตัวนี้ขาหน่อย กับแกงแสบคือกันพี่น้อง พี่น้องยายเกตพออีกแล้วเห็ดบดดิน
งามเนาะ
งามๆเลย
อืมปุ่น
เฮ้ยเนาะ
แต่สะอ่อน
ยำพุดๆเลยรุ่นนี้
เอาพี่กัน โอ้ยคนก็น้ำกลนขนาดเลย
คนร้ายครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ทำคลิปกะ สาบ่ได้พี่น้อง สากับบ่ทันเขา
โอ้ยเป็นเงาเลยตัวนี้
ท้องสามเมื่อที่ผ่านมาคนบ่ค่อยมาหลายปานใด พี่น้องพอเป็นน้ำได้บ้านี่โอ้เกือบเหยียบตัวนี้
ไม่ตีนกันไม่ตีนกัน
เอ้าพอเป็นน้ำได้พี่น้องมานี่
โอ้ยมันมัน
มาแล้วมาแล้ว สาวยายเกตเสียงคนมา ลีลาบ่ได้
ลีลาก็ได้เลยเก็บเห็ดมัน
<laughs> สาวอย่างเดียวล่ะพี่น้องมันสาบ่ได้คนหลายหลาย
สาวอย่างเดียว
เสียงห้องกันสนั่นฟันเฟินอยู่
โอ้ยมันเป็นหมูเลย พอยังถือได้เร็วอยู่
ส่งมันอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ดอกหน่อยมันไหม
งามงามแฮง
พี่เป็นเงาอยู่เอาทั้งปีก่อน
โอ้ย ก็ได้เร็วอยู่คันแบบนี้เนาะ
ได้เร็วถ้าพอหมูมัน เห็ดบดดินถ้ามันออกถ้าคนบ่พอนั่นออกหมูใหญ่พี่น้อง
งูละตาเลยล่ะ
บางหมูเป็นตาเลยล่ะ
โอ้ยเห็นเบิดเลย
แม่นเบิดบ่
เออ
อ้าวหมานแล้วหมานแล้ว
มามาเต็มตาแต่อะไรเยอะเกิน
น่ะมันเหยียบวางตาใส่
โว้ยเกือบ วางตาใส่
<laughs> วางตาใส่ว่าได้เหยียบดอก เอายาวเลยเด้อพี่น้องกล่องยาวเลย
ผู้เก็บแต่สิเก็บบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอา
อันพ่อจังสิกระตื่นเต้นเด้เด้
ยามพอเฮ็ดกระมวนอยู่พี่น้องบ่ค่อยได้ย่าง
พี่
พูนออกเข้าไปพูนเนาะ
โอ้ยเพิ่นได้เงาไง
อุ้ยเงาใหญ่ตัวนั้น
<laughs> เปิดดอก ปืน
อุ้ย สิเต็มตายายเกดเด้อบาดนี้อีดอกนึง
เต็มใช่
นี่เด้
โอ้ มันมัน
เอาตัวนี้ดอกอ้อๆพี่น้อง
เงาเดียวเด่น
ดอกพอดีเนาะ
โอ้ อืม
ดอกกำลังเป็นสาว เอากลมซอง <laughs> ถ้าค้นหาเห็ดสิเข้าใจค้นหาเห็ดพี่น้องยามหาเห็ดนี่ตื่นเต้นม่วนรุ่น ยามใดก็ม่วนอยู่พี่น้องยายเกดยายเกดเร็วๆงามแห้งบานนี่
แลนได้นี่
<laughs> เอ้ย
เอ้ ย
เอาตัวนี้ก่อน
เธอจะอ่อน อุ้ยเหงาเดียว
เงาเดียว ที่เงาหนึ่ง ยามพองสีม่วนคักอยู่พี่น้อง มีลักษณะของเห็ดบดดินเด้อพี่น้อง
เออนี่
เอฟ ซี พี่น้องที่ถามอยู่ในคลิป กับเบิ่งลักษณะดีๆ
มึงเลยงามแห้ง
แม่นเบิดพี่ มันเป็นเห็ดที่สามารถกินได้พี่น้องแล้วก็รสชาติดีอีหลี
โอ้
ราคากะ เขาทาอยู่
อุ้ยดอกน้อยเอาก่อน
ดอกน้อยเอาอยู่บ่
เอาเลยเนาะ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งดอกเต็มทีมันสุดยอดเลยนี่อย่าเหยียบโอ้ยแม่นเบิดตัวพุ่น
โอ้ยบ่ได้ดอก
เอ้ายายเกดสั้นละบาด
ได้ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่อยู่ตายายเกดเต็มแท้บาดเต็มไปแล้วเปลี่ยนตา
เต็มแล้วเปลี่ยนตาก่อน
เอ้าเด็ดอีกแล้วพี่น้องเด็ดอีกแล้ว
เปลี่ยนตาเหรอเด้อ
เปลี่ยนตาแล้วพี่น้องบาดนี้ตาแหลกเต็มไปแล้ว
เต็มแล้วตามัน
แต่พอเฮ็ดบดดินนี่บ่พอข้าวพี่น้อง
นี่สิล่ะ
เอ้าลุยเป็นลุย
เรื่องเร็วเนี่ยเว้ย
บ่ได้ยากเก็บน้ำดอกพี่น้อง <laughs> ยายเกดผู้เดียวก็เหลือเฟือแหละเก็บเห็ดซื่อๆ ที่แต่มันบ่พอเนาะยายเกด
เอ้ยวิตีแต่พอพอพี่น้องเลยโอ้
เนี่ยรุดมือใจเย็นอย่าฟ้าวพี่ดอกนึงงามๆ
เนี่ย โอ้ย แมนเบิดยังวะ
ว่าแม่นสิบ่หมานกับหมานคือเก่าเนาะ
โอ้ยคนหมานเนาะ
พอกันวันที่เท่าไรยายเกดมื้อนี้
มันนี้พก
ยี่สิบหกเมษายนปีหกสี่พี่น้องกับหมานคือเก่า
เออ
โอ้แดดส่องมันนั่น
เออ แดดซองมันสิแนมเห็นหน้าตัว
อืมมันสิผ่าแสง
โอ้ย สุดยอดโอ้ยพี่
อืมดอกหน่อยๆงามๆตัวนี้
พี่โอ้ย
พี่แม่นเบิด
<laughs> โอ้ตาดีค่ะ
เสียงพี่น้องเพิ่นห้องกันสนั่นไปเพิ่นเปล่า อู้ยายเกดทั้งหลังทั้งหลัง หัวมือ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
มือละ
สองสามมือนี่
สองสองสามมือดีบ่ดีมือนั้นมันบ่ทันเกิดซ้ำ
เกิดแล้ว
เกิดแต่หน่อยแห้งเนาะ
เออมันหน่อยแห้งตาหมอไม่ขีดนะ
อืมมันเลยบ่เห็น พี่ยายเกดยายเกดอย่าเฝ้า
โอ้ โอ้ เห็นเห็ดล่นเลยเด้พี่น้องเอ้ย
ฮะ
จะข่อยเป็นจังได
เพิ่นเต็มไปแล้วตาหนึ่ง เบิ่งตาที่สองมาเบิ่ง
เก็บหมูเดียว
นั่นตาที่สองเก็บแป๊บเดียวพี่น้องได้แกงใหญ่ๆแล้ว หาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องส่งหมานอยู่มื้อนี้ พ่อบ่ยายเกด
โอ้ยเห็ดละโงกสามดอก
ละโงกบ่ เอา เอาพี่น้องยายเกดพ่อละโงกขาวสามจูมมาเนี่ย
อุ้ย
จูมอวบดีเนาะ
อืม นี่ล่ะพี่น้องขานี่เบ้อ
ตะอ่อน <laughs> วันที่เด็ดอีกแล้วขาเป็นขาอีกแล้ว
<laughs> ขาเป็นขาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้ย
พี่ดอกนึง
มาปกติกันพอจังสี่นอกเกือบโลกมัน
มันมันมันออกบ่เต็มทีละโงกปีนี้
ออกบ่จริงจัง
แบบว่าฝนมันบ่มันบ่ลวงเลย
อืม
ฝนตกตกหยุดหยุด แล้วก็ตกบ่ทั่วป่านำ เอ้าหมานสารพัดเฮ็ดอยู่พี่น้องมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องเพิ่นหาเฮ็ดคือกันพี่น้องหมานบ่ยาย
เอ้ย
เบิ่งเบิ่งตาเจ้าแน่ เจ้าทินเพิ่นปาดแหม
มีแต่แต่อัน
เบิ่งเบิ่งละโงก
เฮ็ด บาน
อุ้ยปล่อยเห็นบานถิ่มเนาะ
บานบานมืดบ่มี บ่มีจ้าเลยเฮ็ดบดดิ
เฮ็ดบ่ดินมีอยู่ไดหาดีๆ อืมบัดสิมานพี่น้องย่างไปไสกับพ่อเฮ็ด
<laughs>
เอาเก็บอย่าเก็บเก็บ
โอ้ยเก็บอย่างเดียวเกิดมาเก็บเห็ดกะคักเลย <laughs>
ฝ่าสางมาเนาะ
เออ
โอ้ยเอา มวนอยู่พี่น้องอยู่กับธรรมชาติก็ได้
โอ้ยเป็นเงา เป็นเงา
น้ำพอเฮ็ดกับมวนพี่จะเก็บ
เฮ้ย
พี่พี่ อย่าละเลยอ้ย่ามองขามเพิ่น
โอ
โอ้ยงามคือกัน แต่เฮ็ดก็เริ่มสิ อายุหลายแหน่จักหน่อยแล้วล่ะพี่น้อง มันเริ่มแดดล่ะฝนก็บ่ค่อยตกล่ะ
โอ้ยพี่พี่พี่แม่นเบิดโอ้
นั่น มีเบิดบ่เออยายเกดฟอนเลยบ่านี่เอ้า
ย โอ้ยตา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 ย
แม่นเบิดบ่
แม่นเบิดเลยดิ
อู้แม่นอีหลีตัวละนั่น
แม่นเลยพี่พี่
ปาด
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยแม่
โอ้ย
อุ้ยเต็มแท้ตาที่สองบ่านี่บ่อยู่
เต็มแท้ตาที่สองก็อยู่แท้นะมัน
แล้วมืออื่นยังมาอีก เอา ดอกงามๆสำนะ
เฮ้ย
เก็บเป็นเก็บยายเกดบานี่
ทางพี่
เอาหมุนกล่องเด้อพี่น้อง
บ้า
เป็นหมูเลยเนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งบ่ดีก็บ่เห็นพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ สี
ว่ากันได้พอดอกหนึ่งละ
ถ้าได้พอดอกหนึงแหละตั้งใจแนมหาเห็นอยู่ เอางามๆ เอาเก็บเป็นเก็บ
นี่ดอกหนึ่งงามแม่
ย่ามพอโม ย่างโดนเติบพี่น้องมาพอแล้วกับคุ้มค่าอยู่
เออ กลุ่มแล้ว
เฮ็ดตัวนี้ทำได้พอแล้วมันออกมูใหญ่ เอาหมุนกล่องเลย
เอ้ย ขาเป็นขา
นี่ครับพี่น้องลักษณะของเห็ดบดดิน ให้พี่น้องเบิ่งคักๆป่านนี้ วัดยัง
หมดเลย หาไหม
อ๋อมันต้องมีละหมูมันไกลๆแถวนี่ หาทั่วๆเป็นเห็ดอีกแบบหนึ่งเห็ดดอกพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เห็ดดอกงามๆพี่น้องคุณ
โอ้ยคุณ ใบตองมันหนาล้างซ้ำ
อืม เห็ดลังสำ บางคนก็เอิ้นเห็ดกอ เห็ด
เดี๋ยวโอ้ยอีหยังละกัด โอ้
อู้ดอกงามๆ
ยงามเนาะตัวนี้ได้ที่ได้เก็บต่อไปหนีพี่
แมนมันเหลืออู้เริ่มแล้วตัวนี้
ฮะ โอ้ ฮักจอยแม่เอ้ย เริ่มแล้วนี่
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นั่นโอ้คุณล่าเนาะ
เกิดล่าอืม
มันแดด
มันแดด
นี่เก็บสองดอกเอาบ่ เก็บเบิ่งบางหัน
อุ้ยเอาไปเลยเราเกิดล่า
ยัง ขึ้นล่าเนาะ
อืม
เอาตอนนี้ตายายเกตก็สิเต็มเลยพี่น้องตาที่สอง ตานี่สารพัดเห็ดมีทั้งละโงกมีทั้งบดดินมีทั้งเห็ดดอกทั่วไปพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องคนส่องปลาหมื้อนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายเกตคนส่องปลา เปิดออกพูดพูด พูด
<laughs>
ยี่สิบหกเมษายนปีหกสี่พี่น้อง
ออกเลยเนาะ
แห้งๆก็เกิดได้ ละโงกเหลืองพี่น้อง
โอ้บ่อยู่เลิกเนาะปีตะเลย
อืมมันดินดินมันเริ่มแห้งเด้
โอ้งามแฮะ คือออกหน่อยเถอะละฮึ โอ้
มันสิออกหลายอยู่หรอ
ยมึงในไข่มันออมขางออมแล้ว
เออหมานอีกแล้วพี่น้อง คนส่องป่าหมานสารพัดเห็ดพี่น้องมื้อนี้ นะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเศษๆพี่น้อง การเดินทางเขาป่าล่าเห็ดของคนส่องป่ากับยายเกต ก็คือสี ล่าพี่ล่าน้องก่อนพี่น้อง กว่าสิเดินทางกลับไปหารถกับมาไกลเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ เดินทางไกลเติบอยู่ ระยะทางที่เดินทางกลับหารถก็คงใช้เวลาหลายเติบ ก็คือสิสิ้นสุดการเดินทางสำนี้ละพี่น้อง เบิ่งยอดเห็ดที่ใดพี่น้องก็ถือว่าหมานสุดๆอยู่ เห็ดบดดินงามๆพี่น้องบ่ทันเฒ่าดอกยังงามอยู่ เต็มตาพี่น้อง ส่วนตาที่สองได้สารพัดเห็ดพี่น้องมีทั้งละโงกมีทั้งเห็ดผึ่งแล้วก็เห็ดดอกเห็ดดินทั่วไปพี่น้องดอกงามๆ ตาที่สองบ่เต็ม แต่ก็ถือว่าหมานอีหลีอยู่พี่น้องมื้อนี้ยังหมานคือเก่าอยู่พี่น้องคนส่องป่าหมานคือเก่า หาพี่น้องล่าพี่ล่าน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ชื่นชอบวีดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชมมาละพี่น้อง พอกันมือใหม่คลิปใหม่ สำหรับคลิปวันที่ ยี่สิบหก เมษายนกะ ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีละพี่น้อง ติดตามคนส่องป่าได้ไหมว่าสิเก็บเห็ดหยังในมือต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ